สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้จะพามาแกงขี้เหล็กก็มีไก่ น้ำยะนาง แล้วก็ขี้เหล็ก พริกแกงแล้วก็ กะทิจ้า นี่เฮาก็มา เคี่ยวกะทิก่อนจ้า เคี่ยวกะทิ ให้มันแตกมันนะมันแตกมันก่อน พอมันแตกมัน เฮาก็จังค่อยเอา เครื่องปรุงใส่ แล้ว ให้แตกมันสักครู่ก่อน เดือด กำลังเดือดเลยจ้ะ กะทิกำลังเดือดเลย เดือดแล้วเราก็ เอาพริกใส่ ใส่หมดดีวะ นี่ใส่หมดนี่ละ พริกแกง แล้วก็ มาเคี่ยวต่อบัดเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้มันเดือด จะเดือดไปทางไหนกันมันเดือด เดือดไปก่อนได้ มันกำลังเดือดจ้ะทุกคน พริกแกงกำลังเดือดทันพริกแกงเดือดแล้วเราก็สิเอาอัน เอาไก่นี่ ไปใส่ พอไก่สุกเราก็สิเอาขี้เหล็กใส่ ว่าขี้เหล็กมันสุกแล้วเราก็จะ ใส่ทีหลัง ว่าไก่มัน ไก่อันนี้มันเหนียวไหม ทุกคนไก่อันนี้มันเหนียว มันเหนียวเราก็จะต้มไว้สักพักก่อนว่าไก่เหนียวมันแม่นไก่ มันบ่แม่นไก่บ้านนะมันเป็นไก่เหนียว เราก็ต้องต้มไว้ก่อนจ้ะ โอ้มันหอมแล้วบัดนี้มัน ได้แล้ว บัดนี้เราก็ เอาไก่ใส่ลงไป นี่ ใส่ไก่ ไม่ต้องไปคนมันมันมันจะข้าว พอดีเข้าก็มาเอาน้ำยายนางด้วยจ้ะ ใส่ บาบา สูตรไผสูตรมันนะจ้ะนี่ เข้าก็มาเอาน้ำยายนาง ที่เฮาเตรียมไว้ เฮาก็มาเทใส่ เทใส่เลย นี่แล้วก็ นี่ก็ไปเติมทีหลัง เราก็ต้มให้มัน ต้มให้มันสุกก่อนแล้วเราจึงค่อยเอาขี้เหล็กใส่ ต้มไก่มันสุกจักหน่อยก่อนจ้ะ แล้วก็
สาม
นี่พอมันเดือดแล้ว เราก็เอา นี่เอาขี้เหล็กเนี่ยมาลง ขี้เหล็กลง ค่ะ ใส่ช้อนขยี้ขยี้มันก่อนจ้าโอ้ช้อนมาละทัพพี่ ขอโทษด้วยจ้ะ ทัพพี่ ขยี้ขยี้ให้มันแตกก่อน แล้วนี้เราก็ ปิดน้ำก่อนจ้ะน้ำมันจังจังมันน้ำมันจอกๆอยู่ เราก็ปิดไว้ก่อนจักครู่เดี๋ยวค่อย ใส่อันนั้นแหม ปล่อยให้มันเดือดจังซี่แหละ มันเดือดก่อนแล้วค่อยใส่น้ำปลาผงชูรสใส่อุ๊ผงนัว ว่าผิด
จุ๊บ
นี่มันเดือดแล้วเราก็ เอา น้ำอันนี้ เราก็เติมน้ำไอ้ลงไปก่อนนี่ ที่มันเหลือ ลงไป น้ำยะนางเนี่ยเราก็เติมไปก่อน เราคนก่อนจ้าบัดนี้เราก็ ใส่น้ำปลา น้ำตาล ใส่น้ำตาลไปเลย แล้วก็ ผงนัว หนึ่งช้อนโต๊ะไปอีกหน่อยๆ พอ บัดนี้เราก็มาคน คนมาเลยจ้ะ คนให้มัน เครื่องมัน แตกออกมา ให้เครื่องปรุงมันแตกนะ มันกระจายตัว เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม ก็ยังขาดน้ำปลาอยู่จ้ะ ขาดน้ำปลาใส่ นี่เท่ากับคนคนไปเรื่อยๆ ก็น่ากินอยู่เด้จ้ะนี่ มันเขียวมันข้นดี ตอนที่เฮาตำใบยะนางเฮา แก่เขา ข้าวสารน่ะไปนำจ้ะเอาตำไปนำให้ ให้เฮ็ดอัน น้ำยะนางมันนัว อีกนิดนึง ขาดอีกนิดนึง โอเค นี่มันก็ จะจะได้ละจ้ะเนี่ย นี่แหละของแซ่บของคนอีสานจ้ะทุกคน อืม ได้ที่แล้ว พอดีแหละมันก็ เฮาก็เก็บไว้ยังแบบนี้แหละก่อนจ้ะต้มไว้แบบนี้แหละ ไปเคี่ยวมันไปเรื่อยๆจ้ะ เฮ็ดกับข้าวฝนก็ตกพอดีจ้าฝนมาบักแฮงเลยพุ่น ฝนกำลังมาจ้ะ โอ้ยตายแล้วข่อยกำลังเฮ็ดกับข้าว แล้วพอดีฝนก็ตก มามาบักแฮงนึง ฝนกำลังมาจ้ะ พูนจ้ะ โอ้ยฟ้าแลบปึ๊บๆเลย นี่จ้ะ แกงขี้เหล็กอะจ้ะ อันเคี่ยวไว้จักหน่อยก่อนจ้ะว่าให้ไก่มันอันนั้นเพราะว่าไก่มันเป็นไก่เหนียวเนาะเราก็เคี่ยวไว้ก่อนแต่ว่ามันสีสันมันก็ได้แล้วจ้ะเพราะว่ามัน ปรุงแล้วมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเราก็แค่ อันปล่อยมันไว้จักหน่อยก่อนให้ไก่มันอันนี้ก่อน กินกับข้าวสวยร้อนๆเด้อจ้ะทุกคนนี่จ้ะ เมนูเมนูง่ายๆจ้ะของคนอีสานบ้านเราเนาะจ้ะแกงขี้เหล็กจ้ะ กินง่ายอยู่ง่ายจ้า อันแกงใส่บักหอยก็แซ่บจ้ะบักหอยจุ๊บจ้ะ แกงโอ้ยฝนสาดแม่พุ่น ฝนสาดอันฝนฝนสาดแล้วค่อยอัน ถ่ายไก่มันสุกจักหน่อยก่อน ฝน อ่าตกบักแห้งหนึ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งต้นไม้ค่อยผิว มีต้นไม้ต้นไม้ต้นอัน พลูด่างอันนี้ก็สิเป็น ต้นพริกจ้ะต้นพริก บักพริกมะเขือมะเขือเปราะจ้ะ นี่ ต้นไม้อันได้อัน ฝนแล้วมันก็สิงามจ้ะนี่นี่ มาดฝนเบิ่งลม ข้อยเฮ็ดอันอยู่หลังห้องจ้ะ อันว่าที่อันเก็บกับข้าวก็บ่ทันได้เก็บบ่ทันได้ดอกจ้ะเพราะว่า รอไก่มันยังเหนียวอยู่จ้ะก็ให้มันเดือดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าฝนมันก็สาดอยู่จ้ะจะเฮ็ดจั่งใด แหด คักขนาดเลย ลมก็แรงจ้ะเบิ่งเบิ่งลม ลมบักแรงจ้ะ พู้น อยู่หลังบ้านจ้ะ บางคนก็แกงใส่อั่น แคบหมูแล้วแต่ไผสิแกง แล้วแต่คนมักแต่แกงใส่หอยจุ๊บมันก็มันก็แซ่บจ้ะ มันได้จุ๊บหอยจุ๊บพร้อมจ้ะ มันแกงใส่ได้หลายอย่างจ้ะแล้วแต่คนสิมักแกงใส่ หยังก็ได้จ้ะ คันคนบ่มักอั่นก็แกงเปล่าเปล่าแบบบ้านเราเนาะจ้ะบ่ต้องใส่อิหยัง นี่กินกับข้าวสวยร้อนร้อนเลยจ้า นี่ กำลังเดือดจ้ะ ใส่กับไก่นั่นแหละ เพราะมันเป็นไก่เหนียวเราก็ต้องพักมันไว้ก่อนอู้เบิ่งลม ลมบักแรงหนึ่ง นี่จ้ะ เบิ่งฝนไปก่อนจ้ะพาเบิ่งฝนฝนไปก่อนจ้ะ อั่นทางพี่น้องตกยังน้อฝน ทางบ้านทางหยังอะจ้ะ ทางอั่น หมู่เจ้าอยู่ตกไปทางนี้ตกแล้วจ้าฝนจ้ะ ตกแรงจ้ะมาแรงอยู่ มื้อสองมื้อนั่นร้อนจ้ะร้อน บัดทีนี้บ่ตกจักเที่ย มามื้อนี้ก็ตกเย็นแหน่นอนร้อนอยู่สองมื้อจ้ะโอ๊ยจนว่าเหงื่อเต็มแข้งเต็มขาเนาะ มาเด้อจ้ะ มาเอาอั่นแกงอั่นขี้เหล็กไปกินเด้อจ้ะทุกคนนี่ ตักไปแจกกันกิน คลิปนี้ก็บ่ได้มากินให้อั่น ทุกคนดูดอกจ้าให้หมู่เจ้าเบิ่งดอกจ้ามื้อนี้ก็มันเป็นแกงแบบว่าแกงเมน เป็นเมนูแกงจ้ะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพูดผิดเป็นเมนูแกงแกงขี้เหล็กใส่ไก่จ้ะ โอ๊ยขอสิเอาช้อนก่อน อืม นี่จ้ะ อยู่หลังหลังหลังห้องอะจ้ะนี่ เป็นอั่น แกงขี้เหล็กใส่ไก่จ้ะ ใส่ไก่เหนียว เราต้องต้มโดนโดนแหน่จ้ะว่าไก่มันเหนียว คันเราต้มโดนแล้วไก่มันสิเปื่อยจ้ะ เนี่ยน่ากินเด้อจ้ะเขียวว่าใส่ใบยะนางอย่างข้นเลยจ้ะ คันแฮ่งข้นแฮ่งแซ่บจ้ะ ว่าการแกงขี้เหล็กเราต้องใส่ใบยะนางหลายหลายจ้ะเพราะว่าให้มันข้น นี่จ้ะ น่ากินมากมากเลยจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกน้อย มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดติดตามนำ ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าจุ๊บๆคือเก่าล่ะจ้ะ